สวยงามมากครับผมเส้นทางนี้สามารถทะลุไป น้ำเกลี้ยงแล้วก็กันทรลมได้นะครับ ดูครับเส้นทางไปรีวิวบ้านน่ากลัวไหมครับผม เราจะเดินหน้าเลยเราจะถอยกันดีครับท่านเจมส์ครับผม
ถอยไม่ได้แล้ว
ถอยไม่ได้แล้วครับผมดูครับ
งงแล้ว
โอ้โหดูเส้นทางไปรีวิวบ้านครับพี่น้อง ดูตามพี่ Google บอกครับผม มาเป็น 4-5 อำเภอแล้วครับทะลุไปทะลุมา ยังไม่ถึงเป้าหมายเลย
ขับวน
ครับสองข้างทางก็จะเป็น ยางพารานะครับ เมื่อกี้ผ่านศิรัตมานะครับเป็นข้าวโพดเยอะมากครับผม แล้วก็มาน้ำเกลี้ยงอาจจะทะลุไปกันทรลมก็ได้นะครับ <laughs> เป็นจะลักต่อกันทะลักต่อ เบากระเป๋า โอ้
อุ้ยสวยอยู่สวย
โชเฟอร์ครับ โชเฟอร์ครับคุณจะไปต่อหรือคุณจะถอยดีครับฮะ
ถอยไม่ได้แล้ว
Google พามาเส้นทางรีวิวบ้านครับพี่น้อง
โอ้ my god
โอ้ ดูรถเก๋งผมทำไงดีครับนี่ ใช่เหรอ โอ้พี่น้องใช่เหรอเอาดูดีมันคลองส่งน้ำชัดๆเฮ้ยของจริงเหรอ เออ
อีกเท่าไหร่นะครับ1 กิโลเมตร
1 กิโลกว่าเมตรเนี่ย เอามาแล้วก็ลองไปดูครับผม มันใช่เหรอ เฮ้ยเป้าหมายผิดหรือเปล่าเนี่ย ดูปลาไปครับ
โอ้เข้าป่านั่น
โอ้โหดูเส้นทางไปรีวิวบ้านผม ดูเดี๋ยวดูต่อครับผม ทำไมคุณพาผมมาทางนี้ครับ
ผมไม่ได้พาครับผมขับตามกูเกิล
ดูครับผมมันพาไปทางไหนครับ มันไม่มีทางไปแล้วครับพี่น้อง ถอย Google พามาอย่างนี้ครับดูเส้นทางลัดมันปะ
เอาแล้วเราจะไปทางไหนทีนี้
ก็ เดี๋ยวย้อนกลับไปตั้งหลักใหม่ดีกว่า เมื่อกี้นี่ไป สุดซอยนะสุดทางนะครับก็เลยมาทางใหม่นี่ครับ
งูเหลือม
บ้านเขาทนังครับเจอแล้วครับน้องงูเหลือมครับผม โอ้โหเอ้าน้องงูเหลือมเหรอ เบญจลักษ์เหรอเอ้าทะลุเบญจลักษ์กันทะลักษ์ไง
งงไปหมดเลยอะ
ไปเลยหรือเปื่อยแล้ว น้องงูเหลือมเฉย โอ้เมื่อกี้เป็นสุดซอยจริงครับไม่มีทางแต่ว่า Google เขาบอกว่าไปได้ครับ เป็นทางเก่าโบราณนะครับแต่ว่าความเป็นจริงแล้วมันไปไม่ได้ครับมันไม่มีทางไปครับเป็นสวน ยางพาราเลยต้องกลับมาเส้นนี้ครับ นี่ครับน้องงูเหลือมครับผมส่งเข้าประกวดครับทะลุนะครับนี่ครับเส้นทางก็ข้าวโพดเพียบไปหมดเลยครับผม